นะคะ สรุปค่ะ อาการที่เราจะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเรามีภาวะหัวใจล้มเหลวเรื้อรังในระยะท้ายๆแล้วเนี่ยนะคะ อาการแรกเลยเนอะเรามักจะมีอาการเหนื่อยหอบง่ายกว่าปกตินะคะ ซึ่งในระยะท้ายแล้วเนี่ยบอกเลยว่า อยู่เฉยๆก็เหนื่อยแล้ว อาการที่สองค่ะ การที่นอนราบไม่ได้แล้ว จะต้องหนุนหมอนเพิ่มขึ้น หรือเราจะต้องนั่งหลับ อันนี้เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่ง สาเหตุล่ะเพราะอะไร เพราะมันมีน้ำคั่งในร่างกายนะคะ คุณจึงไม่สามารถที่จะนอนราบได้ และอาการที่สามค่ะ คือคุณจะมีอาการที่สะดุ้งตื่นกลางดึกได้ ลุกขึ้นมาหายใจอะค่ะ เพราะว่ามันมีอาการอึดอัดหายใจลำบากก็รีบบำรุงหัวใจค่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่เราแก้ไขไม่ทันหรือแก้ไขไม่ได้นะคะ ขอให้เรารู้เร็ว ขอให้เราใส่ใจเร็ว ขอให้เราสังเกตอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายนะอ่ะ อาการที่สี่นะคะ นั่นก็คือจะมีอาการบวมนะคะ ที่ข้อเท้าหน้าแข้งที่แขนที่ขาได้ และอาการที่ห้าค่ะ คุณอาจจะเจอกับภาวะที่น้ำหนักเนี่ยมันขึ้นเร็ว คือขึ้นอ่ามากกว่า สอง กิโลกรัมนะคะ ใน สอง วัน อันนี้ไม่รวมกับคุณแบบว่าไปจัดบุฟเฟ่มาเมื่อวานแล้ววันนี้น้ำหนักขึ้น หนึ่ง กิโล อันนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ แต่อาการที่น้ำหนักขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยในสภาวะปกติที่คุณก็กินเท่าเดิมอ่ะ กินไม่ได้แปลกประหลาดอะไรเลยนะ แต่น้ำหนักค่ะ ขึ้นมากกว่า สอง กิโลกรัมใน สอง วันนะคะ นั่นมันคือน้ำหนักของน้ำที่มันคั่งนั่นเองนะ เรียกว่าทานน้ำเข้าไปแล้วมันแบบ ปัสสาวะไม่ออกนะคะ ฉี่ไม่ค่อยออกแบบนี้นะ อาการที่หก อ่อนเพลียไม่มีแรงนะคะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร แล้วก็ท้องอืดได้
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ